ธรรมะพระศาสดา ย่อมเปลี่ยนโชคชะตา
หก สักกะสูตร ว่าด้วย อุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิโครธาราม เขตกรุงกบิลพัส ในแคว้นสักกะ ครั้งนั้นแล อุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะเป็นจำนวนมาก ได้พากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับในวันอุโบสถ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสถามอุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะดังนี้ว่า อุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายพากันรักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์แปดบ้างหรือไม่หนอ อุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะเหล่านั้นกราบทูลว่า บางคราวข้าพระองค์ทั้งหลายพากันรักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์แปด แต่บางคราวก็ไม่ได้พากันรักษาพระพุทธเจ้าค่ะ อุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะทั้งหลาย ไม่ใช่ลาภของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายได้ชั่วแล้ว ที่เมื่อชีวิตมีภัยเพราะความโศก มีภัยเพราะความตายอย่างนี้ บางคราวท่านทั้งหลายพากันรักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์แปด แต่บางคราวก็ไม่ได้พากันรักษา ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้พึงหาทรัพย์ได้วันละกึ่งกหาปณะด้วยการงานชอบโดยไม่แตะต้องอกุศลกรรมเลย สมควรจะกล่าวได้หรือไม่ว่า เป็นคนฉลาดมีความขยันหมั่นเพียร สมควรกล่าวได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ อุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้พึงหาทรัพย์ได้วันละหนึ่งกหาปณะ สองกหาปณะ สามกหาปณะ สี่กหาปณะ ห้ากหาปณะ หกกหาปณะ เจ็ดกหาปณะ แปดกหาปณะ เก้ากหาปณะ สิบกหาปณะ ยี่สิบกหาปณะ สามสิบกหาปณะ สี่สิบกหาปณะ ห้าสิบกหาปณะ ร้อยกหาปณะ ด้วยการงานชอบโดยไม่แตะต้องอกุศลกรรมเลย สมควรจะกล่าวได้หรือไม่ว่าเป็นคนฉลาดมีความขยันหมั่นเพียร สมควรกล่าวได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ อุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร บุคคลนั้นเมื่อหาทรัพย์ได้วันละร้อยกหาปณะ พันกหาปณะ ก็เก็บทรัพย์ที่ตนได้ไว้ เป็นผู้มีชีวิตร้อยปี จะพึงได้โภคสมบัติกองใหญ่บ้างหรือไม่หนอ ได้พระพุทธเจ้าค่ะ อุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร บุคคลนั้นจะพึงเสวยสุขอย่างเดียวอยู่ตลอดคืนหนึ่งวันหนึ่ง ครึ่งคืนหรือครึ่งวัน อันมีโภคสมบัตินั้นเป็นเหตุ มีโภคสมบัตินั้นเป็นปัจจัย มีโภคสมบัตินั้นเป็นที่ตั้งได้บ้างหรือไม่หนอ ไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะกามทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ว่างเปล่า หลอกลวง มีความฉิบหายไปเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะทั้งหลาย ส่วนสาวกของเราในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนอยู่ตลอดสิบปี พึงเป็นผู้เสวยความสุขอย่างแน่นอนอยู่ตลอดร้อยปีก็มี หมื่นปีก็มี แสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแหลเป็นสกทาคามีก็มี เป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันไม่ปฏิบัติผิดพลาดก็มี ไม่จำเป็นต้องพูดถึงสิบปี สาวกของเราในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนอยู่ตลอด เก้าปี แปดปี เจ็ดปี หกปี ห้าปี สี่ปี สามปี สองปี หนึ่งปี พึงเป็นผู้เสวยความสุขอย่างแน่นอนอยู่ตลอดร้อยปีก็มี หมื่นปีก็มี แสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแล เป็นสกทาคามีก็มี เป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันไม่ปฏิบัติผิดพลาดก็มี ไม่จำเป็นต้องพูดถึงหนึ่งปี สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนอยู่ตลอดสิบเดือน พึงเป็นผู้เสวยความสุขอย่างแน่นอนอยู่ตลอดร้อยปีก็มี หมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแหลเป็นสกทาคามีก็มีเป็นอนาคามีก็มีเป็นโสดาบันไม่ปฏิบัติผิดพลาดก็มี ไม่จำเป็นต้องพูดถึงสิบเดือน สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนอยู่ตลอดเก้าเดือนแปดเดือนเจ็ดเดือนหกเดือนห้าเดือนสี่เดือนสามเดือนสองเดือนหนึ่งเดือนครึ่งเดือน พึงเป็นผู้เสวยความสุขอย่างแน่นอนอยู่ตลอดร้อยปีก็มีหมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแลเป็นสกทาคามีก็มีเป็นอนาคามีก็มีเป็นโสดาบันไม่ปฏิบัติผิดพลาดก็มี ไม่จำเป็นต้องพูดถึงครึ่งเดือน สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนอยู่ตลอดสิบคืนสิบวัน พึงเป็นผู้เสวยความสุขอย่างแน่นอนอยู่ตลอดร้อยปีก็มี หมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแลเป็นสกทาคามีก็มีเป็นอนาคามีก็มีเป็นโสดาบันไม่ปฏิบัติผิดพลาดก็มี ไม่จำเป็นต้องพูดถึงสิบคืนสิบวัน สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนอยู่ตลอดเก้าคืนเก้าวันแปดคืนแปดวันเจ็ดคืนเจ็ดวัน หกคืนหกวันห้าคืนห้าวันสี่คืนสี่วันสามคืนสามวันสองคืนสองวันหนึ่งคืนหนึ่งวัน พึงเป็นผู้เสวยความสุขอย่างแน่นอนอยู่ตลอดร้อยปีก็มี หมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแหลเป็นสกทาคามีก็มีเป็นอนาคามีก็มีเป็นโสดาบันไม่ปฏิบัติผิดพลาดก็มี อุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะทั้งหลายไม่ใช่ลาภของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายได้ชั่วแล้วที่เมื่อชีวิตมีภัยเพราะความโศกมีภัยเพราะความตายอย่างนี้ บางคราวท่านทั้งหลายพากันรักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์แปด แต่บางคราวก็ไม่ได้พากันรักษา อุบาสกอุบาสิกาชาวแคว้นสักกะทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เหล่านี้จะพากันรักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์แปดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สักกสูตรที่หกจบ
ปางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ที่นาโพธิบัลลังก์ คุณมารสหัสสภาหุภา หุวิชัง ขีขี คาลาประทัง เยี่ยมกระเฮิมหัน แสงเสกสรา วุธประดิษฐ์ กาลคิด จรนรา รุมพล พหล พายุหาปาน พระสมุทรทนองมา พระชนวรมุนี ทาสุชิน ราชา พระปราบพหล พายุ ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน